สวัสดีครับ วันนี้คุณพบกับผมดีแล้วครับ คุณจี เช่นเคย เล่นต่อเลยดีกว่า
รายการชื่อรายการอะไร
ยังไม่มีรายการนะครับ
อืม
เพราะตอนนี้ไม่ได้คิดชื่อ ถ้าจะเรียกรายการก็เรียกตามช anel ผมมาเลยนะครับ ยังไงยังไม่มีรายการเรียกชื่อช anel ไปแทนแล้วกัน
รายการคนสมหวัง
คนอวดผี คนล่า creeper
รายการ
ก่อนอื่นผมต้องปรับเสียงก่อน คลิปคลิปที่แล้วเหมือนจะ fail ไปหน่อย มัน fail ไปหลายคลิปแล้วเนี่ย เอาต่อจากเซตเดิมเลยแล้วกัน เราก็มีเงินติดตัวอยู่ แปดพันสอง แปดพันสองร้อยยี่สิบหก ซื้ออะไรได้บ้างมาดูกันดีกว่า ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมขอ เพิ่มหลอดพลังชีวิตให้กับ X ศูนย์ และอะไรต่อ และอันนี้จะเป็นตัวเพิ่มความเร็ว เอาเข้าไป อัพแค่นี้ก่อนนะครับ เอาว่าเรามาลุยเลยแล้วกัน
そもそも。
シミュレート。
へへ。うん、プロトタ僕は。
ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ดาบเดียว เราไปตี โอ้ ตะกแตนตั้มขาว
出番だね。
ของงดล็อกแมนบ้างรอบนี้
頑張ります。
ทีนี้กลางว่างเลยเริ่มเลย
ตะกแตนนำข้าวจริงๆ แต่ทำไมเป็นตัวสีม่วงนอ ช่างเถอะอย่าไปสงสัยเลย ว่าคุณเกิดมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
施設内の監視。
เดินเร็วหลายเท่าเลยซีโร่เอ้ย ตัวไฟนี่อย่าให้มันส่องแสงมาครับ ไม่งั้นจะเรียกพวกมันทันที เออ
กูคนเล่นอาชีพ
เล่นที่ไหน
เที่ยเนี่ย
ไม่รู้ดิสงสัยจะชินเกิน เมื่อกี้คุยกันเรื่องเกมหลอกซาก้าอีกแล้วครับ
ดูมันรายการที่
เออเออ วักเกอร์เกมรีวิวไอ้ ลุยเย Rockman มาดีกว่าเอาชุดเกาะด้วย ตีให้หมด อาเจียค้าง วันอย่างนี้ไปเรื่อยๆบางคนอาจจะรำคาญไปหน่อย ไม่ใช่ของโปรดกูเลย ฉากนี้แนะนำ เอ็กซ์ เอส นะครับเพราะว่าเราต้องเก็บ แคปซูล ดูท่าจะ ดูท่าต้องเก็บกลับดีกว่า เพราะเราโดนจับได้อ้าวไอ้เหี้ยโดนจับได้อีกแล้ว ทำไมกูโดนจับง่ายจังวะ รอบสองนี้ต้องระวังนะครับระวังแสงไฟส่อง แต่ทำไมมัน ทำไมมันไม่เห็นแสงไฟแล้ววะ
อ้าวไอ้เหี้ย
聞こえますか？
จำ
皆さん、聞こえますか？
หายเอาชิบหาย ชิบหาย ดูท่าต้อง ดูท่าต้องเก็บค่าพลังชีวิตให้กับแอสงั้นไม่งั้นเราจะไม่ได้ ของขวัญในการทำ ในการเล่น
ゼロさん、聞こえますか？皆さん、聞こえますか？
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ้ายล่วง ผิดผิดครับ
お前の番だ。任せた。
ดูท่ากูจะเฟลไปหลายรอบเลย ไม่ไหวแล้วนะ
お前の番だ。
ต้องเก็บหลอดไม่งั้น คุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆกว่ากู ปกติผมเมื่อก่อนผมเล่นเก่งกว่านี้ครับแต่ตอนนี้กากกว่าเดิมซะอีก
任せて。
รอบ ปีเก็บไอ้เหี้ย รอบหน้าค่อยเก็บดีกว่า โอ้ยน่าเบื่อจริง ทางนั้นจากนั้นก็ลดลงไปเลย อ้าวเหี้ย อากหลอดเลือดสำรอง หมดกัน โอ้ปรับเอฟเฟกต์ปรับไฟหรือเปล่าเนี่ยเลยไม่เห็นแสงไฟ option ก่อนครับ option ก่อน เดิมๆดีกว่ามั้งเปล่า จอใหญ่เหมือนเดิมเลยดีแล้ว ทำไงเนี่ยไม่รู้ เชี่ยโดนไฟอีกแล้ว เออ
アクセル、聞こえますか？
เสียเวลาหลายนาที งานเข้า เจอกับวาวา
ババ、あち、元イレギュ。
ว่าทำใจ เจอกับวาวา เออข่าวนี้เนี่ยมือได้เก็บ ไลน์อัพสักที ไม่ใช่ จะได้ผ่านเคลียร์สักทีเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เชี่ย จบนี้ก็จะทำหนังลอสซาก้าต่อนะครับพวกมันยังไงไม่รู้ จากนั้นมันก็ ถ้าเราเก็บแคปซูลมาได้แล้วก็ ผิดผิดผิด เทมโป พร้อมรับคำท้า แล้วเขาก็จะเปิดประตูให้เรา แล้วเราก็เปลี่ยนร่างคืนก็ใช้ไฟฟ้ายิง ผิดผิด ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวไฟฟ้าก็ปั่น จนสว่าง หลังจากสว่างแล้วแล้วก็ออกไปข้างนอก
ทำว้าว
เออไปแฟบต่อ แฟบเกม แล้วทำให้เราย้อนไปที่เดิมครับเพราะมันจะมีที่ไต่นั่นไง เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอกับชิป
レアメタルをハンターベース。
มาจากไหนวะเนี่ย ถ้าในกรณีเปิดแบบนี้จะดีครับเพราะว่าศัตรูจะ ได้ไม่ต้องวิ่งออกมา ต่อหลายๆรอบ ดาบดาบมึงสู้ดาบกูไม่ได้หรอก ตรงนี้ก็มีขี้ไก่ซึ่งจะเป็นหอกของซีไม่ใช่ดิทวนของซีโร่ หรือเปล่าวะ
レアメタルをハンターベ
ลืมละ งานเข้า หลังจากที่งานเข้าไปสักพักเราก็ ออกจากที่นี่ดีกว่าน่าเบื่อ อือเว้ย ตอนนี้ต้องวิ่งไปจังหวะ ใครทำให้เป็นจังหวะก็คงตายคาตีนแล้วแหละ
อ้าว
ระวังหนามด้วยนะครับ และตรงนี้ก็มี save point ข้างบนจะมีเกาะอยู่นะครับแต่เออผมไม่ได้เอา Rockman มาด้วย
โอ้
ไอ้ โดนเต็มเต็ม เอื้อ
โอ้ย โอ้
หลังจากนี้เราก็ถึงบอสแล้วนะครับ ถ้าเป็นบอสด่านนี้มีสองฉากครับ ฉากแรกคือถ้าเราไม่เปิดไฟมันจะกระโดดมา ฉากสองถ้าเราเปิดไฟมันจะรออยู่ดักควายเราหน้าประตูทันที ทดสอบท่าก่อน โอเค ดักควายอยู่ข้างหน้าเราเลย สงสัยผมจะบอกว่านี่คือวันตายของเจ้า
わお、渋いのが来たね。あんた、
俺のことをし、
俺たち。
当て。
คำแนะนำใช้ท่านั้นไปเรื่อยๆเพราะมันกลัวแสงแดด อยากเข้า ความสามารถของบอสตัวนี้คือดูดเลือดเราไว้เป็น เป็นอาหาร
痛くないよ。お願い。
任せておけ。
เบอร์เกอร์โมของของบอสตัวนี้ โอ้ย
任せた。
งานเข้า
任せておけ。
งานเข้าเฮ้ยงานเข้างานเข้า และนี่คือ Berserker Mode ของบอส ใช้ขาบใหญ่มาก กูเกือบหลบไม่ทันเพราะมึงนั่นแหละ จะตายแล้วจะตายแล้วเออตายสักที เกิดเป็นโกโก้คัน แล้วเราก็ได้เมทัลมาอีกสามพัน ไปทำต่อกันตามสบายเลย บอกตามตรงท่านี้ดีมากเลยสำหรับผมนะครับแต่คนอื่นไม่รู้เป็นยังไง Mission Complete กูว่าแล้วตัวได้ทวนมา
手強い相手だったな。
เพิ่งรู้ว่านี่ด่านมีของสี่ชิ้น ได้ทวนของซีโร่มาก็ซื้อเลยครับซื้อเลย เพราะผมจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้อย่าค่อยต่อกันคลิปหน้านะครับ